ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับแอดมินจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน Zoom และการเปลี่ยนชื่อใน Zoom นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เรากดไปที่โปรแกรม Zoom แล้วพอมันเป็นหน้านี้ใช่ไหมครับ ให้เรากดที่ตัว Setting มุมขวาล่างนะครับ กดไปเลยครับ วิธีการเปลี่ยนรูปนะครับ ก็ให้กดไปตรงนี้ครับ ตรงด้านบนสุดนะครับ เราก็กดไปที่รูปภาพ มันจะมี 2 อย่างนะครับ ก็คืออันแรก Take Photo คือการถ่ายรูปใหม่ กับ Choose Photo คือการเลือกรูปในเครื่องนะครับ กดอนุญาตนะครับ ให้เราเลือกรูปอันไหนก็ได้ครับ สมมติจะเลือกรูปอันนี้นะครับ ก็กดตัดขอบรูปถ่ายนะครับ การตัดขอบรูปถ่ายมันจะเป็นการที่เราสามารถเลือกขนาดได้นะครับ ว่าจะเอาขนาดประมาณไหนนะครับ สมมติเอาแบบนี้ก็กดไปที่เสร็จแล้วนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนรูปให้แล้ว และสำหรับการเปลี่ยนชื่อนะครับ ให้มาตรงที่คำว่า display name กดลงไปนะครับ ช่องแรกนะครับให้เราใส่ชื่อ ช่องที่ 2 ใส่นามสกุล ช่องที่ 3 นะครับ คือชื่อที่จะแสดงในหน้าประชุม ตรงนี้นะครับจะเป็นชื่อที่จะแสดงในหน้าประชุมที่เราเข้าไป คนที่เห็นจะเห็นชื่อในตรงนี้นะครับ เราอาจจะใช้ในส่วนของใส่ชื่อต่อด้วยนามสกุลก็ได้นะครับ แล้วก็กดเซฟ เพียงเท่านี้นะครับก็จะเปลี่ยนชื่อและนามสกุลได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับ